เกิดเหตุฉุกเฉินอยากฟังย้อนหลังวอแดงทำไม่ได้ แต่วอซิมทำได้ทำยังไง ไปดูกันสามารถแบ่งได้เลยว่าเราจะ record เฉพาะเสียงมาไว้ฟังย้อนหลังหรือว่าเอาทั้งเสียงและภาพได้เลย
โดยเราจะต้องเซตจากในระบบก่อนไหมคะ
อันเนี้ยจะต้องคุย requirement กับลูกค้าแต่แรกว่าลูกค้าอยากได้เอาย้อนหลังแค่เสียง หรือเอาแค่เสียงแล้ววิดีโอ เพื่อเป็นการ set up ตอนแรกครับ
ส่วนมากข้อดีของการเก็บแล้วฟังย้อนหลังหรือดูย้อนหลังได้อะค่ะมันมักจะเอามาใช้กับในกรณีไหนคะ
มี use case เลยก็คือเราจะมีลูกค้าเจ้าหนึ่งเป็นบริษัททดสอบระบบรถไฟ เขาเนี่ยมีการทดสอบรถไฟตลอด แต่ว่าพอเกิดเหตุว่ารถไฟมันชนกันปุ๊บเนี่ยเขาจะต้องเอา log ตรงเนี้ยมาฟังย้อนหลังว่ามีการสั่งเบรกหรือสั่งหยุดหรือเปล่า ถ้าเกิดว่ามีการสั่งเบรกแล้วแต่เจ้าหน้าที่ไม่เบรกเนี่ยก็จะเป็นความผิดของคนที่เขาไม่ฟังวิทยุ
ซึ่งจริงๆเราก็สามารถป้องกันหรือว่าเอาไว้ recheck การทำงานได้
ใช่ครับ ในส่วนนี้ก็คือเอาไว้มอนิเตอร์ข้อผิดพลาดแล้วกันว่าเกิดการสื่อสารยังไงกันแน่ให้มันเกิดความผิดพลาดในส่วนนี้ หรือเป็นเพราะว่าระบบไม่ทำงานเบรกไม่ทำงาน
เราสามารถที่จะ export เป็นไฟล์เสียงหรือภาพออกมาจากระบบได้ไหมคะ
ตัวเนี้ยสามารถดึงไฟล์เสียงออกมาได้เลย
เรื่องของราคาล่ะคะเป็นยังไงบ้าง
ถ้าเป็นเสียงเนี่ยก็จะถูกลงมาหน่อย แต่ว่าถ้าทั้งเสียงและวิดีโอเนี่ยก็จะแพงขึ้นครับ
ฟังย้อนหลังได้กี่วันคะ
สำหรับระบบ Record เนี่ยสามารถฟังย้อนหลังได้ 90 วันครับ
ในวอแดงทำได้ไหมคะถ้า record แค่เสียง
ถ้าในส่วนของวอแดงเนี่ยระบบนี้จะทำไม่ได้เลย เนื่องจากว่าเขาเป็นแค่ความถี่ครับ เราก็ยิงความถี่ไปแล้วก็คุยกลับมาอย่างเดียว จะไม่ได้มีการ record ใดๆทั้งสิ้นครับ